สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋กฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ วันนี้จะมาตกผลึกเรื่องความสำเร็จง่ายหรือยาก เมื่อวานนี้เองนะฮะเพิ่งมีโอกาสไปร่วมจัดงานประชุมนะครับให้กับบริษัท The Best Property นะฮะได้ฟังประธานผู้ก่อตั้งนะครับ คุณเต้ยพูดถึงสไลด์หนึ่งสไลด์ผมว่าดีมากเลย เป็นสไลด์ที่เขียนว่าความสำเร็จง่ายหรือว่ายากเขาก็ถามคนฟัง คนฟังก็ตอบว่าง่ายบ้าง ยากบ้างนะฮะบางคนก็บอกง่ายจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก คุณเต้ยก็สรุปดีครับบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยง่ายหรือยากขึ้นอยู่กับความรู้ครับ ถ้าคุณรู้เรื่องนั้น มันก็คือเรื่องง่ายแค่นั้นเอง แต่ถ้าคุณไม่รู้มันก็คือเรื่องยาก จริงนะ วันนี้เราไปถามคุณหมอสักคนหนึ่งบอกว่าคุณหมอคิดว่าการปลูกข้าวยากไหม คุณหมอคงบอกว่าโอ้โหยากมากเลย ไม่เคยปลูก ไม่เคยเหยียบลงไปในนาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปถามชาวนาว่าปลูกข้าวง่ายไหม ชาวนาคงบอกง่ายมากครับ ฉะนั้นเนี่ย คำนี้หรือว่าการสรุปเนี้ยผมว่ามันใช่มากๆเลย ตกผลึกไปถึงตอนเช้าเลยนะ ผมเนี่ยเอาระบบทั้งหมด set up เนี่ยไปเตรียมก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ ปรากฏว่าคอมพิวเตอร์ผมเนี่ย Macintosh มันใหม่เกินไปโปรเจคเตอร์เนี่ยมันเป็นรุ่นที่เก่านิดนึง มันเชื่อมกันไม่ได้อะภาพมันไม่ขึ้นนะครับ ก็เครียดแล้วนะฮะงานจะเริ่มแล้วก็เลยพยายามหาเครื่องมาเปลี่ยน ก็ไม่ได้อีกก็หาเครื่องที่เก่าที่สุดที่เป็น Mac ที่เก่าที่สุดในงานนะครับของออฟฟิศมาเสียบอ่ะภาพขึ้น ภาพขึ้นเสร็จผมก็โยน Keynote ที่ทำในเครื่องของผมเนี่ยเข้าไปในเครื่องเก่า ปรากฏว่าเวอร์ชั่นมันเก่าไป เปิด Keynote ไม่ได้อีก ซึ่งถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นงานกำลังจะเริ่มแล้ว สไลด์เนี่ยประมาณ100กว่าสไลด์ของ 4 วิทยากรถูกทำใน Keynote ใหม่ ถ้าคนไม่รู้จริงๆนี่แบบมึนเลยนะ แต่ผมเนี่ยผ่านเรื่องพวกนี้มาแล้ว ผมก็เลย มาที่เครื่องตัวเองแล้วก็เซฟ Keynote เนี่ยเป็นเวอร์ชัน09 มันทำได้มัน Export เป็นเวอร์ชัน09 ได้ ก็คือเวอร์ชันที่เก่าที่สุด แล้วก็ค่อยส่งไฟล์ใหม่เป็นเวอร์ชัน09 เข้าไปใน เครื่องที่มันเก่าที่สุดในงานนะครับ เปิดขึ้นมาเปิด Keynote ได้แล้ว แต่ ฟอนต์ตกครับ สไลด์ผมเนี่ยใช้ฟอนต์ที่เป็นลายมือเยอะมากเลย มันเป็นฟอนต์พิเศษนะครับ เป็นลายมือภาษาไทย มันเด้งปุ๋งปังเละเทะน่าเกลียดมากเลย ซึ่ง ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้อีกเหมือนกัน ก็ตายละ อาจจะต้องมานั่งแก้เปลี่ยนฟอนต์ทีละบรรทัด ซึ่งผมทำสไลด์พวกเนี้ยมีการใช้ฟอนต์พิเศษเนี่ยประมาณแบบ100-200 จุดเลยเยอะมากนะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่หมดปรับขนาดหมด ปรับตำแหน่งหมดก็ผมว่าเป็นชั่วโมง ซึ่งงานจะเริ่มแล้ว แต่ผมรู้ไง ผมก็ไปที่เครื่องตัวเอง แล้วก็ไปหาชื่อฟอนต์ที่มันเซฟอยู่ในเครื่อง หาจุดที่มันอยู่ คือผมไม่ได้เก็บตัวฟอนต์ไว้หรอก แต่มันมีจุดที่เก็บอยู่ใน Mac แล้วผมก็โยนฟอนต์เนี้ยเข้าไปในเครื่องของบริษัทที่มันเก่าๆ แล้วก็ทำการ install แล้วก็เปิด Keynote อีกครั้งหนึ่งฟอนต์ทั้งหมดก็กลับมาอยู่ที่เดิมครับ กระบวนการเนี้ยผมนั่งทำแบบพูดตรงๆชิลมาก ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่ผมเก่งนะบอกก่อน แต่ผมผ่านเรื่องพวกนี้มาเป็นไม่รู้กี่ร้อยงานแล้วนะครับ มันชิลมากประมาณครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งนั่งทำ ก่อนงานก็เสร็จทุกอย่างเรียบร้อยครับ ก็อยากจะมาบอกทุกคนนะครับ ว่าวันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยทำอะไรแล้วมันยากจังเลยอ่ะ มันแบบ ทำไมมันยากไปหมดเลย ไม่ต้องกังวลหรอกครับ คุณแค่ไม่รู้เอง ถ้าคุณพยายามรู้ หรือถ้ามีโอกาสจริงนะ คุณลองถามคนที่เขารู้ครับ บางทีนะแค่ถามนิดเดียวนะ งานทุกอย่างมันจะเร็วขึ้นเยอะมากๆเลย แค่คำว่าความรู้ที่เพิ่มเติมขึ้นเท่านั้นเอง ฉะนั้นอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะครับ Lifelong Learning แล้วพบกันใน EP ถัดๆไปกับเฮียตี๋ตกผลึกวันนี้ สวัสดีครับ